ขอสวัสดีทุกท่านครับ ในบทความนี้ครับมีชื่อว่ากรณีศึกษาที่ดำเนินการจริงของการอบรมระยะสั้นนักวิเคราะห์ระบบอัตโนมัติ หรือที่เราเรียกว่า Automation System Analyst หรือเรียกสั้นๆว่า SA นะครับ ผู้เขียนบทความครับประกอบไปด้วยไพบูลย์ ลิ้มปิติพานิชย์นะครับ สังกัดอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ม.บูรพาจังหวัดชลบุรี และอีกท่านหนึ่งครับ อาจารย์นันทชัย ว่องปฏิเวช วิศวกรอาวุโสครับแผนก Automation นะครับ เป็นผู้จัดการแผนก Automation นะครับ ที่สถาบันไทยเยอรมันหรือ TGI จังหวัดชลบุรี นะครับ ในส่วนของบทความฉบับนี้ครับ เราได้นำเสนอในเรื่องของตัวผลสำเร็จนะครับ หรือว่าการนำกรณีศึกษาของหลักสูตร SA นะครับ แล้วมีการส่งต่องานครับให้กับทาง SI หรือ System Integrator นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโรงงานครับต้องการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดต้นทุน ลดการใช้แรงงาน นะครับ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของตัวความมั่นใจในการผลิตมากขึ้นนะครับ ซึ่งในตัวหลักสูตร SA ครับก็จะมีในเรื่องของการใช้ IE เทคนิค นะครับที่เกี่ยวข้องเติมในเรื่องของตัว Automation แล้วก็ Proof of Concept โดยการใช้ Automation Simulation Software นะฮะแล้วก็นำเสนอ solution ให้กับทางผู้ประกอบการ ทั้งนี้และทั้งนั้นครับ แนวคิดในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ Lean การใช้ Kaizen หรือแม้กระทั่งสถาบัน Fraunhofer ครับ ก็ได้มีการนำเสนอแพลตฟอร์มที่เรียกว่า APA หรือ Automation Potential Analysis นะครับ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่ม productivity ปรับเปลี่ยนการทำงานนะครับให้เป็น Automation นะครับทำให้โรงงานเนี่ยมี productivity นะครับที่สูงมากขึ้นนะครับ ซึ่งในปัจจุบันครับก็ได้มีการพัฒนา skill ครับไม่ว่าจะเป็น new skill นะครับในหลักสูตรที่เราเรียกว่าเป็น Manufacturing System Integration Engineer ซึ่งเป็นความร่วมมือจาก 3 มหาวิทยาลัยครับ ได้แก่ม.บูรพา ม.ศิลปากร แล้วก็มจพ.นะครับ หรือว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และอีก 2 หน่วยงานครับ ก็คือสมาคมผู้ประกอบการระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ไทย หรือทาราและ EECI นะครับ SMC ที่อยู่ที่วังจันทร์ เพื่อเป็นการสร้าง SI สำหรับ New Skill ส่วนกรณีเป็นการพัฒนาครับ Reskill Upskill ให้กับบุคลากรที่อยู่ในโรงงานอยู่แล้ว หรือจะเป็นที่ปรึกษา นะครับ หรือจะเป็น SI ให้เข้าใจในเรื่องของตัวการวิเคราะห์ปัญหาจริงๆของสถานประกอบการนะครับ ที่เราเรียกว่า SA นะครับ ปัจจุบันเราได้มีการจัดอบรมไปแล้วทั้งหมด 6 รุ่นนะครับ มีผู้เข้าอบรมทั้งหมด 176 คน และมีจำนวนกรณีศึกษาทั้งหมด 27 โครงการด้วยกันนะครับ โดยในบทความฉบับนี้ครับ เราได้นำผลลัพธ์ของการฝึกอบรม SA รุ่น 3 นะครับ ที่เป็น Case Study ของบริษัท Unipo Manufacturing จำกัดจังหวัดฉะเชิงเทรามานำเสนอ ซึ่งเคสกรณีศึกษาของ SA นี้ครับ ได้มีการนำไปปฏิบัติจริงโดยให้ SI นะครับดำเนินการในเรื่องของการออกแบบเชิงลึก สร้างเครื่องจักร และมีการ ส่งต่อนะครับ ใช้งานจริงในโรงงานเรียบร้อยแล้ว นะครับ ในเบื้องต้นครับ ผมจะขอแนะนำในเรื่องของตัวหลักสูตร SA ว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยครับ เราจะไปวิเคราะห์ในเรื่องของตัว Pain Point ของโรงงานนะครับ ทางด้านที่เกี่ยวข้องกับ Business การใช้ IE เทคนิคเข้าไปหาในเรื่องของตัว Pain Point มีการเข้าศึกษากรณีศึกษาในโรงงานจริง 1 ครั้งหรือ 1 วันนะครับ ส่วน ลำดับต่อมาครับ จะเป็นในเรื่องของการนำเสนอ Solution นะครับ ที่เหมาะสมนะครับ ก็เป็นในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของ Automation การใช้ในเรื่องของตัว IIoT การต่อ IT ในเรื่องของตัวการทำในเรื่องของ Data Management แล้วก็มีการ ออกแบบครับที่เรียกว่าเป็น Conceptual Design นะครับ ให้กับทางโรงงานก็จะเป็นการเข้าไปฝึกปฏิบัติในโรงงานอีกหนึ่งครั้งหรือ 1 วันนะครับ จากนั้นจะทำในเรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้ครับ โดยการ Proof of Concept โดยการใช้โปรแกรม Tecnomatix Plant Simulation และ Visual Component ในการ Simulate ว่า Automation ที่ได้ออกแบบไปแล้วในเรื่องของตัว Appropriate Solution เนี่ยสามารถทำงานได้จริงไหมนะครับ ในเรื่องของตัว Cycle Time มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง Lead Time ของ Process ทั้งหมดเป็นอย่างไรบ้าง และมีการวิเคราะห์ในเรื่องของตัว Financial นะครับ ผลตอบแทนภาครัฐไม่ว่าจะเป็น BOI หรือสรรพากรนะครับ แล้วก็มีการนำเสนอตัว Feasibility นะครับ ให้กับทางโรงงานโดยการเข้าไปศึกษางานในโรงงานอีกหนึ่งครั้งหนึ่งวัน และสุดท้ายครับจะเป็นการนำเสนอ Smart Solution ซึ่งผู้เข้าอบรมจะต้องทำในเรื่องของตัว Final Presentation นะครับ เพื่อนำเสนอให้กับสถานประกอบการอีกครั้งหนึ่ง และนอกจากนั้นครับในหลักสูตร SA ได้มีการเติมในเรื่องของ Roadmap ในการวางหรือว่าปรับปรุงนะครับ การผลิตของโรงงานที่เราเรียกว่า SMKL ด้วยครับ หรือว่า Smart Manufacturing Kaizen Level นะครับ ในส่วนของกรณีศึกษาที่บริษัท Unipo Manufacturing จำกัดนะครับของ SA รุ่นที่ 3 นะครับ เริ่มแรกเลยครับในเรื่องของตัว Pain Point Analysis เราได้ทำการวิเคราะห์ก่อนครับว่า Product ไหนที่มี significant หรือว่ามีนัยสำคัญในการที่ควรที่จะต้องไปปรับปรุงนะครับที่เป็นเชิง business นะครับจากรูปทางด้านซ้ายบนครับก็จะเห็นว่า Product ที่เป็นในส่วนของ Product ของ Air Conditioning เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับบริษัทได้มีการชี้เป้ามาให้เห็นชัดเจนว่า Product ที่เป็น Automotive ครับมี Life Cycle อยู่ในตลาดที่นาน และยังสามารถที่จะมีการขยายในเรื่องของตัวลูกค้าตรงนี้ได้ ดังนั้นครับจึงมุ่งเน้นในเรื่องของ Product ที่เป็น Automotive และก็ได้ทำการนำ Product ของ Automotive ในแต่ละ SKU ครับมาทำการกระจายออกมาครับว่ามี Product ไหนที่ผลิตเยอะที่สุด ซึ่งก็พบว่า Product ในกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์ EPDM มีสัดส่วนสูงถึง 34%และในส่วนของ Product EPDM ครับก็ได้มาดูครับว่ามีชิ้นส่วนไหนที่เกี่ยวข้องบ้าง ก็จะพบว่ามีในส่วนที่เป็น Seal A และ Seal B ครับที่มีนัยสำคัญในเรื่องของจำนวนหรือปริมาณการผลิตที่สูง ดังนั้นครับจึงจะเข้าไปศึกษาในกรณีของ Product ที่เกี่ยวข้องกับ Seal A และ Seal B ซึ่งถ้าเกิดมาดูทางด้านขวาครับที่เป็น Bill of Material นะครับของตัว Product ก็จะพบว่าในตัว Product ครับที่เป็นการประกอบกันนะครับในส่วนของ Seal A และ Seal B เนี่ยนะครับมีในเรื่องของตัว BOM ประกอบด้วย Material อะไรบ้างนะครับที่ใช้ในกระบวนการผลิตที่เราเรียกว่า Manufacturing Bill of Material นะครับที่ทำการวิเคราะห์นะฮะที่เป็นเลเวลตั้งแต่เลเวล0จนถึงเลเวล3จากนั้นครับเมื่อวิเคราะห์ Pain Point Analysis แล้วครับเราจะไปดูในเรื่องของตัว Business Need Stakeholder Need และ System Need ด้วยครับว่าในมุมมองเชิงธุรกิจ ในมุมมองของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย และในมุมมองของตัวระบบของโรงงาน มีความจำเป็นพื้นฐานอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง ไม่จะเป็นเริ่มต้นครับเรื่องของ Business Need ตัวแรกครับก็คือบริษัทต้องการเพิ่มการผลิตนะครับเพิ่มผลิตภาพการผลิตมากกว่า 20% นะครับเพิ่มจำนวนขึ้นมาครับจาก 82,000 ชิ้นเป็น 98,500 ชิ้นนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ยานยนต์ในภายในเดือนมกราคม 2566 นะครับ Business Need ตัวที่ 2 ครับก็คือต้องการลดต้นทุนการผลิต 20% สำหรับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของชิ้นส่วนยานยนต์และ ระยะเวลาคืนทุนครับต้องไม่เกิน 2 ปี นะครับ โดยที่การคืนทุนที่เหมาะสมนะครับ เป้าหมายการคืนทุนจะต้องมากกว่า 10%ต่อปีขึ้นไป ส่วนในเรื่องของ stakeholder need ครับ ก็จะพบว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องครับ จะต้องเป็นในเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการประกอบ Seal A B และ C นะครับ จากที่เป็นแบบ manual ครับ ให้เป็นกึ่งอัตโนมัติ หรือเป็นอัตโนมัติ และในเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการ marking seal B ครับสำหรับการ mark สีของปากกา และในเรื่องของ system need ครับ ต้องการที่จะปรับปรุงในเรื่องของกระบวนการประกอบ seal B ครับ จาก manual ให้เป็นกึ่งอัตโนมัติ หรือระบบอัตโนมัติ จากนั้นครับเราก็ได้นำในเรื่องของตัวนี้ต่างๆครับ มาสกัดเป็น requirement ที่ต้องการและนำมาใส่ในเรื่องของตัวที่เราเรียกว่าเป็น impact matrix ครับ หรือ impact table จะเห็นว่าในแต่ละแนวทางการออกแบบเบื้องต้นครับ ไม่ว่าจะเป็นอันที่ 1 ครับ การเพิ่มเครื่อง CNC นะครับ อันที่ 2 คือการปรับปรุงกระบวนการประกอบ seal B อันที่ 3 คือการปรับปรุงกระบวนการประกอบ seal B เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าให้เป็นระบบ automation และกระบวนการที่ 4 เป็น ตัวแนวคิดที่ 4 เป็นในเรื่องของการปรับปรุงการกระบวนการ marking seal เราจะมาจัดลำดับครับว่าในกระบวนการไหนมีการทำที่ง่ายหรือยาก ผลตอบแทนมากหรือน้อย ซึ่งก็จะพบว่าในกระบวนการที่อย่างเช่นนะครับ กระบวนการที่ 1 ครับ ทำได้ง่าย นะครับ มีผลตอบแทนที่ สูงขึ้นมา แต่ถ้าเกิดไปดูในกระบวนการที่ 2 ครับ แนวคิดที่ 2 ก็ ทำได้ ไม่ง่ายมากนัก มีความยากเพิ่มขึ้นมา แต่ผลตอบแทนมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดที่ให้โรงงานได้เลือกครับว่าจะต้องดำเนินการอะไร จากนั้นครับจะนำเสนอในเรื่องของตัว appropriate solution ซึ่งก็จะต้องไปดูในเรื่องของตัวเวลามาตรฐาน ก็จะเห็นว่าในกระบวนการประกอบของ Seal A และ Seal B เนี่ยครับ มีในเรื่องของตัว takt time นะครับที่อยู่ในแต่ละส่วน เช่น ในกรณีของเครื่องจักร CNC Cutting จะเห็นว่า Cycle Time ของกระบวนการปัจจุบันที่ทำอยู่มีค่าสูงกว่า Takt Time และเช่นเดียวกันครับในกระบวนการประกอบ Cycle Time มีค่าสูงกว่า Takt Time ดังนั้นครับจึงจะต้องมีการเข้าไปยุ่งกับ 2 กระบวนการนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งก็ทำให้มีการออกแบบในเรื่องของ solution ออกมาเป็น 2 แนวทางด้วยกัน แนวทางแรกครับ เป็นการปรับในเรื่องของกระบวนการตัดชิ้นงานครับ โดยการเพิ่มนะครับในเรื่องของตัวเครื่อง CNC เข้าไป ดังนั้นครับก็จะเป็นเรื่องของตัวการที่ทำให้กระบวนการ processing ของการตัดครับ CNC นะครับจาก 1 เครื่องเป็น 2 เครื่องทำให้สามารถเพิ่มชิ้นงานการตัดครับจาก 2,600 ชิ้นต่อวันเป็น 5,200 ชิ้นต่อวัน ส่วนแนวคิดการออกแบบที่ 2 ครับ เป็นในเรื่องของการเพิ่มเครื่องจักรอัตโนมัติเข้าไป นะครับ โดยที่เพิ่มเครื่อง CNC เข้าไปในระบบด้วย ดังนั้นครับก็จะมีในเรื่องของกระบวนการครับที่เป็นการประกอบแบบอัตโนมัติ รวมถึงกระบวนการที่เป็นการ unloading หลังจากการประกอบแล้วนะครับ ออกมาจากเครื่องจักรอัตโนมัติตัวนี้นะครับ ซึ่งทำให้สามารถเพิ่มกระบวนการประกอบชิ้นงานครับจาก manual ที่เป็น 2,000 ชิ้นครับ ให้เป็น 6,000 ชิ้นต่อวัน โดยมาจากเครื่องจักรอัตโนมัติ 4,000 ชิ้นต่อวันนะครับ จากนั้นครับก็มีการทำ proof of concept ครับ โดยการไป simulate ครับ กระบวนการใน concept ที่ 1 กับ concept ที่ 2 โดยใช้ตัวโปรแกรม Tecnomatix Plant Simulation นะครับ เพื่อเป็นการ confirm ว่าในเรื่องของตัว lead time ในเรื่องของตัวปริมาณการผลิตต่อวันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะครับที่ใช้นะครับในแนวคิดของการออกแบบว่าเข้าไปเกี่ยวข้องในส่วนที่เป็น work cell กับ worker นะครับ ตั้งแต่ในขั้นที่เป็น collect data visualization analyze แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ ERP ของโรงงานด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของงานที่เป็น SA นะครับ จากนั้นครับ SA ได้มีการส่งต่องานให้กับ SI ครับ ปัจจุบันมีการผลิตเครื่องจักรอัตโนมัติดังรูปด้านซ้ายมือที่เห็นครับ SI ได้นำตัว concept นะครับ ก็คือในตัวรูปแบบของเครื่องจักรใน concept ที่ 2 ตัวนี้ครับ ซึ่งจริงๆใน SA ได้มีการทำแบบที่เป็นเชิงลึกกว่านี้อีกนะฮะ แต่ว่าไม่ได้นำมาเสนอแค่นั้นเอง แล้วก็มีการนำในเรื่องของตัวการแบบและ concept ตัวนั้นครับไปออกแบบเป็นเครื่องจักรที่เห็นตามรูปนะครับ ในตัว drawing ทางด้านขวามือ และมีการผลิตจริงในตัวรูปที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ และมีการติดตั้งในโรงงานนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นภาพครับที่ทาง SI ได้นำ concept ของ SA ไปทำการออกแบบเครื่องจักรจริงนะครับ มีการปรับในเรื่องของตัวกระบวนการประกอบนะครับ ว่ามีขั้นตอนการประกอบยังไงบ้างนะครับ และในตัวสไลด์นี้ครับ เป็นสไลด์ที่สรุปให้เห็นว่า SI ครับได้มีการนำตัว concept ไปทำการเขียนแบบเครื่องจักรขึ้นมานะครับ ในตัววิดีโอรูปแรกนะครับ แล้วก็ในตัววิดีโอที่ 2 ครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว concept ไม่ใช่ concept ครับ เป็นในเรื่องของการทำงานจริง ๆ เลยนะครับ ที่มีการทำงานเข้าไปจริง ๆ นะครับก็ในตัวทางด้านซ้ายครับ จะเห็นว่าเป็นในเรื่องของการใช้โปรแกรม Simulation นะครับ ทั้งในส่วนของ Plant Simulation และ Visual Component นะครับ แล้วก็มีการทำงานใน session ต่างๆนะครับ ในรูปวิดีโอที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ต้องขออภัยครับ เครื่องคอมพิวเตอร์โหลดนาน ภาพทางด้านขวามือเลยไม่เปลี่ยนโอเคครับเห็นว่ารูปทางด้านขวาบนครับ ก็เป็นกลไกทำงานของตัว Machine จริงๆนะครับ ที่มีการ commissioning ตั้งแต่ station ที่ 1 นะครับ ในเรื่องของการ load in ในเรื่องของตัว part เข้าไป นะครับ หรือว่าทางด้านล่างซ้ายมือครับเป็นในเรื่องของตัวการ calibrate นะครับโดยการใช้ vision นะครับมาจับดูว่าชิ้นงานอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมหรือเปล่า และในตัววิดีโอที่อยู่ทางด้านขวามือด้านล่างครับเป็นการประกอบและก็นำตัวชิ้นงานที่ประกอบเสร็จแล้วครับนำไปใส่ในตัวช่อง pallet นะครับเพื่อนำชิ้นงานออกจากกระบวนการ นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าในตัว บทความฉบับนี้ครับ เราได้มีการนำเสนอให้เห็นครับว่าเครื่องมือ SA นะครับที่เป็นการหา pain point ที่แท้จริงของ การพัฒนาอุตสาหกรรมภาคการผลิตนะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหา การเสนอแนวทางที่เหมาะสม และการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการเนี่ยทำให้ได้concept ออกมา ซึ่ง SA ครับส่งต่องานในเรื่องของ pain point จริง ๆ ของโรงงานให้กับทาง SI SI ก็ไปทำในเรื่องของการออกแบบเชิงลึกครับทำในเรื่องของการสร้างเครื่องจักร ทดสอบเครื่องจักร และทำการติดตั้งเครื่องจักรใช้งานจริง ซึ่งจะเห็นได้ว่า ในกรณีของการดำเนินการรูปแบบนี้ครับ โรงงานได้ประโยชน์ที่ชัดเจนอย่างแน่นอนคือ สิ่งที่ SI จะต้องสร้างจะต้องมีการออกแบบเชิงลึกจาก SA ที่ได้มีการศึกษาปัญหาเชิงลึกไว้แล้ว และออกแบบในเรื่องของตัว Concept หรือว่า Conceptual Design ที่มีความเป็นไปได้ที่จะตอบ Pain Point จริง ๆ ของโรงงานนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ก็จะทำให้เราเห็นได้ว่า ผลการศึกษาที่ได้มาจากการอบรมระยะสั้นแบบนี้ครับ สามารถจะเพิ่มมูลค่าก่อให้เกิดการใช้ระบบอัตโนมัติให้กับโรงงานที่เป็นภาคการผลิตของประเทศไทยได้ และจะทำให้เพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้นะครับ เพิ่มในเรื่องของตัวสิ่งที่จะต้องเป็นจริง ๆ ลดในเรื่องของตัว loss ต่างๆ ภายในโรงงานได้อย่างแท้จริงนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ